สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารายงานความก้าวหน้าของระบบคืนหนังสืออัตโนมัติด้วยตู้คืนหนังสือบนฐาน IoT ครับ เป็นครั้งที่ 3 นะครับ โดยสมาชิกก็จะมีนายศุภัสสร จันทน์เสนะ แล้วก็นางสาวสุดารัตน์ เนาวสุวรรณ์ครับ วัตถุประสงค์ของหัวข้อโครงการนะครับคือเพื่อพัฒนาระบบคืนหนังสืออัตโนมัติด้วยตู้คืนหนังสือบนฐาน IoT ครับ ขอบเขตก็คือสามารถคืนหนังสือได้แค่เพียงหนังสือของหอสมุด 2. สามารถทราบถึงรายละเอียดหนังสือและผู้ยืมหนังสือ 3. ระบบสามารถแสดงข้อมูลค่าปรับหากมีการคืนหนังสือล่าช้า ต้องบันทึกและไม่รับคืนหนังสือ 4. หากหนังสือมีข้อมูลจากแท็ก RFID ตรงตามเงื่อนไข ระบบจะทำการยอมรับการคืนหนังสือ หากคืนหนังสือได้ตามกำหนดเวลา ระบบจะขออนุญาตเปิดช่องหนังสือได้ หากคืนหนังสือเกินเวลาก่อนกำหนด ระบบจะแสดงค่าปรับและแสดงข้อความว่าให้คืนหนังสือภายใน 24 ชั่วโมง ที่เจ้าหน้าที่หอสมุดหากเกินเวลาดังกล่าว ระบบจะเดินระยะเวลาล่าช้าของการคืนหนังสือต่อไป 5. สามารถชำระเงินด้วย QR Payment 6. หากชำระเงินผ่าน QR Payment ก็จะทำการแจ้งเตือนไปยังอีเมลของผู้ใช้
ความคืบหน้า ทำรูปเล่มวิทยานิพนธ์ รอกรรมการของสำนักวิทยาบริการตรวจสอบเครื่อง RFID Reader ที่ได้สั่งซื้อ ศึกษาการใช้งานชุดบอร์ด KIT ESP32 RGB LED Matrix ที่ใช้แสดงผลร่วมกับ RFID ค่ะ แผนที่จะทำฝึกทดสอบการใช้งาน RFID ร่วมกับชุดบอร์ด KAT ESP32 RGB LED Matrix ค่ะว่ามีปัญหาหรือไม่ หากไม่มีปัญหาก็จะดำเนินงานโครงงานทันที แต่ถ้าหากมีก็จะทำการปรึกษาอาจารย์วางแผน แล้วก็ดำเนินการแก้ไข แล้วก็เริ่มการดำเนินงานใหม่ค่ะ